ทำไมเรา ขาดเขา ยังเหงาใจ คิดถึงคู่ ที่อยู่ไกล เธอไปแล้วตั้งเดือนครึ่ง คิดถึง คิดถึงฉันไหม ส่วนฉันคิดถึงเหลือใจ จะสั่งฝากใคร ก็กลัวไม่ ถึง เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดวง ว่าดวงใจ ไป เลยสั่งรัก ฝาก ดาวดวง ว่าดวงใจ ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า เมื่อกี้หลุดขอโทษที
ขอบคุณค่ะ รับชมต่อนะคะในจังหวะ เร็วๆนิดนึง ถ้า เปลวไฟ และไม่มีควันถ้าสุริยัน หยุดโคจร ตราบใด ที่ศิลาแรง ผู้ชายกะลอน คงจะอ่อนหัวใจ ที่ทำซึมซึม กลิ่นเศร้านั่นแหละ ถ้าจริงที่แท้ แล้วแสบเหลือหลายตาแป๋วเหมือนดังแมวว่าง่าย อาจรู้ตอนตายว่าเสือลายลากลอนฉันเจอ มาแล้วนะเพื่อน ทั้งชายเดือน ไก่อ่อนอยากกินแทบจะต้องคอยป้อน แม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไร้เดียงสา เดือนผ่านไป สามวันเจอที นี่เกือบครึ่งปี แล้วไม่เคยมา แสบแท้ๆนึกว่าแค่สีมา เพิ่งทราบดีว่า อนิจจัง จึงเจอ ฉันเจอ มาแล้วนะเพื่อน ทั้งชาย ไก่อ่อนอยากกินแทบจะต้องคอยป้อน แม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไร้เดียงสา หนึ่งเดือนผ่านไป สามวันเจอที นี่เกือบครึ่งปี แล้วไม่เคยมา แสบแท้ๆนึกว่าแค่สีมา เพิ่งทราบดีว่า อนิจจัง ถึงเจอ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
ตะกร้าเบอร์สิบสามมารับของด้วยค่ะตะกร้าเบอร์สิบสามใครถือตะกร้าเบอร์
รับฟังต่อนะคะกับเพลงสาวนาสั่งแฟนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หากมีเวลามาเยี่ยมบางนาบอกนะพี่นา อย่ามัวไปเหอะแสนไกลในเมืองมา อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง เงินเป็นพัน แล้วก็ยังไม่ได้ตัว นั่งกินไข่ดาวสดๆขาวๆหอมๆฟุ้งๆอย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว จะสาวงามสองอย่าไปลองตามัว ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลูกมาบ้าน ออกที่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ดวงตาจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเธอ นะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพา งามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยงาม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเธอ นะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพา งามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยงาม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจากสิบเอกสุรพงศ์
ของที่ศรัทธาญาติโยม
ขอขอบคุณศิษย์เอกจาก
จากสิบเอกสุรพงศ์
จากศิษย์เอกสิทธพงศ์นะ
ถวายมานะคุณโยม
งามจิต
คะ งามจิตค่ะ
เป็นของรางวัล
ที่ช่วยขอ
บางที
ที่ช่วย
ทางวัดท่านไม่ทราบหรืออะไรก็
สนับสนุนโอกาสนะคะ ให้หนูมีเวทีได้ร้อง
เอามาออกของรางวัลได้นะคุณโยมไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เดอะแกรนด์รีสอร์ทเขาค้อ
ตู้เย็น หม้อหุงข้าวเตารีด
ของ The Grand
แกรนด์ เดอะแกรนด์รีสอร์ท
หลายอย่างหลายอันนะคุณโยม
The Grand Resort The Grand Resort เขาค้อนะคะ
ที่ได้รับความ เมตตาจากศรัทธาญาติโยม
เร็วๆสักหนึ่ง
ฝากเพลงเร็วๆสักหนึ่งบทเพลงนะคะ
สาธุชน ให้มาตักข่ายการกุศลเพื่อหา ทุนทรัพย์ปัจจัย
ใคร เต้นได้ลุกมาเต้นกันหน้าเวทีได้นะคะ
สมทบทุน บูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะนะคุณโยม ที่จัดงานนี้ขึ้นมาก็ได้หวัง
เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่หนูชอบมากๆเลยนะคะชื่อเพลงว่า ห่างหน่อย ถอยนิดค่ะ ถอยห่างไปนิดอีกนิด อีกสักนิด อีกนิด ถอยห่างไปนิดอีกนิด อีกสักนิด
อ่า
ขอ คุณค่ะ
คุณโย ฝากและงานติดตามด้วยเดี๋ยวจะ
ถูแผงยางนะ
ลูกนี้
ก็
หนู
ฝากติดตามนะคะรายการดวลเพลงชิงทุนโอ้โห
อ่าดูทางออกซ้ายนะคุณโยม อ่าฝั่งซ้ายฝั่งขวา
อันนี้ลูกอะไรคะเนี่ย
ตักแล้วออกซ้ายตักแล้วออกขวานะคุณโยมนะ
อ๋อมะม่วงเหรอคะ
อ่า
อ๋อ
คนจะเข้าฝั่งซ้ายก็ดูฝั่งซ้ายคนเข้าฝั่งขวาก็ดูฝั่งขวานะคุณ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเอาไปกินนะคะขอบคุณค่ะ
รู้จักพูดนะ
โยมนะ
ก็ฝากไว้อีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะ
อ่าจะได้ อ่าแล้วแต่แต่คนคุณพร
แล้วก็ฝากติดตามรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ
รับรองว่าได้ทุกทุนนะคุณโยม
ช่วงนี้ก็ยังไม่มีผลงานอะไรค่ะนอกจาก
ได้ทุกทุนถูกทุนของรางวัลนะลูกนะคุณโยม
ถ่ายรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ
กรรมการ
ติดตามเฟซบุ๊ก TikTok ด้วย
ท่าน ท่านโอนเงินหลายตัวนะคุณโยมนะ
ติดตาม เฟซบุ๊กนะคะ ชื่อ
ฉะนั้นของรางวัลก็
สุปริยาต้นข้าวนะคะ แล้วก็
อ่า
TikTok นะคะ ก็ฝากติดตามเหมือนกัน
มีสิบเท่าเท่ากันนะคุณโยมนะ
ชื่อ ต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนนะคะก็พิมพ์พิมพ์แล้วก็กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
มีเท่าเท่ากัน ฉะนั้นติดตามได้ไม่ไม่มีบัตรนะคุณโยมนะไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์นะ
ก็มาฟังอีกหนึ่งบทเพลงนะคะ บทเพลงนี้นะคะ ชื่อบทเพลงว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนะคะ เพลงที่หนูร้องไว้เตือนตัวเองเสมอเลยนะคะ ร้องได้ช่วยกันนะคะจำเนื้อไม่ค่อยได้ อย่าเหิมอย่าเหิมทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงระบือมีชื่อของฟ้า แล้วสักคราต้องร่วงลงได้อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำอย่าตามใจตัวเป็นใหญ่ถ้าครั้งร่วงมาเมื่อไรจะไม่มีใครเอาใจปรนเปรอ อย่าอวดอย่าโอ้ว่าโตหรือดังหากแม้ในทางชื่อเสียงโด่งดังอย่าได้เพ้อเพ้อ คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังเกลออย่าเข้ามาเห็นคนล้มอย่าสมน้ำหน้าคนเซ่อเมื่อได้เข้าเราเราเออเราอาจจะเจอกับความเจ็บ คนที่มีความชั่วใจคน ความดีของคนมีน้อยเมื่อไร คนล้มแล้วอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ใช่ดังแล้วลืมหัวพ้องอย่ามองเห็นคนเป็นใครหากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแผ่นสูงแผ่นดิน อย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเอินเมฆดิน ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ โซแล้วตามกลับถูกยามหมิ่นคนดังคนดับอับจน คนเหมือนกันสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นแบ่งกินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน อย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เจอจะเมต ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ ซอแล้วซ้ำกันถูกยามมีคนดังคนดับอับจนของคนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันกินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือน
ห้าโล
ขอบคุณค่ะ
ขอ
ฝากติดตามเดินเพลงชิงทุนนะคะ
ด้วย
เวลา หกโมงเย็นนะคะ เปิดหน้าจอกันเลยนะคะ
อนุโมทนา
วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะมีทุกวันเลยติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ
นี่พระโลเกสาสา
จนกว่าจะ
โอ้โห
สิ้นสุดแชมป์นะคะ
อ่า
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
สาธุนะคุณโยมนะ
สวัสดีค่ะ
อาตักแล้ว
ใครอยากถ่ายรูปกับหนู
ใครอยากถ่ายรูปนะคะเชิญด้านข้างเวทีเลย
ทางนี้ค่ะ ตัก
โอเค
นะคะจะ
แล้วออก
ค่ะเขาจบไลฟ์สดเท่านี้จ้า
รอ ขอบคุณค่ะ
จะได้เรียบร้อยนะ